เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีวัยรุ่นชินโดทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะทุกคนครับ ผมก็จะมารีวิวคาถาใหม่นะฮะ นี่เลยมันเป็นคาถาของ มาดาระนะครับ ทุกคนครับคาถานี้เนาะคาถานี้เนี่ยนะครับมันจะเกิดอยู่เมืองของแสงอุตสานะครับ ทุกคนครับนี่ warp มาที่ตรงนี้นะครับ หรือใครไม่ได้เติม VIP หรือเติม game pass แสงอุตสานะทุกคนก็สามารถหาโค้ดในเน็ตเนี่ยมาใส่ตรงนี้แล้วก็ warp ไปได้นะครับ ทุกคนครับ พอเรา warp มาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนก็ให้ทุกคนเนี่ยมาหาคัมภีร์ที่มีชื่อว่าชินไดอาคุมะนะครับ ซึ่งมันจะอยู่บริเวณฝั่งนี้นะครับ แล้วเราก็รับ quest มาเลยครับทุกคนครับ <laughs> นี่ตีบอสมาดาระให้ตายนะครับ ในการที่เราจะได้คำถานี้มาเนี่ยก็คือตีบอสให้ตาย แล้วก็ตีจนกว่าคัมภีร์มันจะ drop นะครับ ทุกคนครับ ถ้ามันไม่ drop เนี่ยก็ตีไปเรื่อยๆนะครับแค่นั้นเลยง่ายๆครับ ทุกคน แต่ว่ามันไม่ง่ายตรงที่รอมัน drop นี่แหละครับ โคตรยาก เดี๋ยวผมจะใช้โอกาสนี้เนี่ยรีวิวคาถาใหม่ไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคน คาถาใหม่เนี่ยโหดมากนะทุกคน มันสามารถกดใช้แบบ มันกดค้างได้ครับ ทุกคนครับ โหดจริง เดี๋ยวทุกคนดูนะ นี่ เดี๋ยวเรามานอนก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ โอเค ทุกคนมาลงไปนอนแล้วนะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดู นี่ มันจะช็อตเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ดูดิ ดูดิ มันสามารถช็อตได้เรื่อยๆอ่ะ ช็อตจนกว่าจักระเรามันจะ <laughs> เกือบหมดอ่ะทุกคน คิดดูดิ ช็อตได้โคตรนานนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 รัวๆนะครับ ประมาณนี้เลยครับ damage เริ่มต้นประมาณ 3,000 รัวๆ นี่ทุกคนดูใหม่นะครับ ดูนะ ดูดิ 3,000 รัวๆ แล้วดูระยะครับ ระยะนี้ถึงไหมวิอย่างไกล เนี่ยทุกคนมันสุดปลาย skill พอดีอะครับ แบบ โหดมากเลยนะ เอาจริงๆ ดูดิ ปึ๊บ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  นี่ครับ แล้วเดี๋ยวดูใหม่นะครับ ทุกคน คาถามันใช้ได้ไกลมาก เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ นี่ครับ ประมาณระยะนี้เนาะ ดูดิ มันจะยิงออกมาเป็นสายฟ้าแบบนี้ครับ <laughs> โคตรเท่ เท่จริง นี่ เดี๋ยวดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสามารถตีให้คัมภีร์มัน drop ได้หรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน ว่าผมจะดวงดีหรือเปล่านะครับ ไม่ช็อตไปเลย เอา <laughs> ปุ่มหลุด นี่ นี่ ตายไหม ต้องตายแล้วล่ะ drop ไหมครับ drop ไหม ไม่ drop นะครับทุกคนครับ โล่งเลย พื้นโล่งเลย โอเคครับทุกคนก็คือคาถาเนี่ยมันจะมีประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวผมหาท่อนไม้รีวิวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ คือมันดีมากเลยนะ นี่ครับทุกคนครับดูนะ นี่ ดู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  ไอหยุดเวลานี่มันเป็นของ companion นะครับ ไม่เกี่ยวกัน ดูดิ กดได้จนกว่าจะกะ โอ้โห เกือบหมดอะทุกคน จะกะเกือบหมด แล้วช็อตได้เรื่อยๆเลยนะครับ สมมุติแบบเอาไป PVP combo ใช่ไหม เราช็อตเลย ให้เพื่อน stun นะครับ แล้วเราก็ช็อต แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยต่อ combo ยาวๆเลยนะฮะ โอ้โห อย่างสุด ดูดิ combo cooldown เร็วด้วย เนี่ยทุกคน cooldown เร็วมาก อย่างโหดครับ โอเคทุกคนก็ในการหาแล้วก็ในการรีวิวทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย นี่จะใช้คาถาให้ดูอีก มาเลย อัศนีบาท นี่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  โอ้โห โคตรโหด